สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นทรงเปิดอาคารสิริธรรมาธรซึ่งก่อสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือของโรงพยาบาลน้ำพอง มูลนิธิน้ำพองพัฒนาคุณภาพชีวิตสภาสงฆ์อำเภอน้ำพองส่วนราชการรัฐวิสาหกิจประชาชนและมีหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิเป็นผู้อุปถัมภ์ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่ออาคารดังกล่าวและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่อาคาร ซึ่งเป็นอาคารผู้ป่วยในสูงหกชั้นประกอบด้วยชั้นหนึ่งให้บริการคลินิกผู้ป่วยนอกชั้นสองถึงชั้นห้าจัดทำเป็นห้องพิเศษจำนวนแปดสิบห้องและชั้นหกจัดทำเป็นห้องประชุมและห้องสมุดอเนกประสงค์เพื่อลดความแออัดของผู้เข้ารับบริการโดยเฉพาะผู้ป่วยในที่มีอัตราการครองเตียงเพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้รับการบริการที่สะดวกมีคุณภาพมีมาตรฐานและเท่าเทียมกัน ทั้งนี้โรงพยาบาลน้ำพองเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบเตียงให้บริการครอบคลุมภารกิจสี่ด้านได้แก่การรักษาพยาบาลควบคุมป้องกันโรคฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพมีแพทย์เฉพาะทางด้านอายุรกรรมสูตินรีเวชกรรมจักษุวิทยาและศัลยกรรมทั่วไปแก่ผู้ป่วยในเขตอำเภอน้ำพองและอำเภอใกล้เคียง ให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ลดระยะเวลาการรอคอยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางในโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ มีผู้ป่วยเข้ารับบริการเป็นผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ห้าร้อยสามสิบสอง คนต่อวัน จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารม้าที่สามค่ายเปรมติณสูลานนท์อำเภอน้ำพอง เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยจัดทำแผนและจัดสรรพื้นที่ให้แก่หน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารม้าที่สามจำนวนห้าหน่วยงานร่วมดำเนินโครงการเพื่อสนองแนวพระราชดำริในการใช้พื้นที่ว่างเปล่าจำนวน สองร้อยสิบสอง ไร่ของหน่วยให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับกำลังพลชุมชนรอบค่ายตลอดจนขยายผลไปสู่ชุมชนตามภูมิลำเนาของกำลังพลทหารกองประจำการได้อย่างยั่งยืน ซึ่งจะเป็นการช่วยผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อสะสมสำรองไว้เป็นพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อมอบแก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติหรือสำรองไว้เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศ โดยก่อนเริ่มดำเนินงานได้นำกำลังพลเข้ารับการอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงรายเพื่อมาขยายผลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งที่ผ่านมามีการขยายผลสร้างเครือข่ายไปยังชุมชนต่างๆทั้งนี้การดำเนินงานมีการแบ่งพื้นที่โครงการอย่างเป็นสัดส่วนในรูปแบบโครงการเพื่อการเกษตรจำนวนหกโครงการหลักประกอบด้วยโครงการปลูกผักปลอดภัยเป็นการปลูกผักด้วยกระบวนการอินทรีย์เกษตรแบบธรรมชาติไม่ปนเปื้อนสารเคมีเมื่อได้ผลผลิตจะนำไปจำหน่ายแก่กำลังพลและประชาชนรอบค่ายเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในราคาถูกรวมทั้งส่งให้โรงเลี้ยงนำไปประกอบอาหารแก่กำลังพลภายในหน่วย นอกจากนี้ผลิตผลส่วนหนึ่งจะนำเข้าโครงการปลูกพืชเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและทหารกองประจำการเพื่อนำไปเพาะปลูกขยายผลในชุมชนต่อไป โครงการเพาะเลี้ยงสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนมีการเลี้ยงเป็ดไข่พันธุ์บางปะกงจำนวนสี่ร้อยตัวซึ่งได้ผลผลิตจากการฟักไข่ สามร้อยถึงสี่ร้อย ฟองต่อวัน นอกจากนี้ได้ทดลองเลี้ยงไก่พันธุ์ชีจำนวนห้าสิบตัวซึ่งเป็นไก่พื้นเมืองของจังหวัดขอนแก่นที่เลี้ยงง่ายให้โปรตีนสูงแต่ไขมันต่ำและมีโอเมก้าสามสูงจึงเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมในการเลี้ยงแบบธรรมชาติ โอกาสนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อพันธุ์ไก่ชีท่าพระสี่สิบตัวแม่พันธุ์ไก่ชีท่าพระสองร้อยตัวลูกเป็ดบางปะกงสองร้อยตัวพร้อมเครื่องฟักไข่หนึ่งเครื่องเพื่อพระราชทานแก่โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารม้าที่สามสำหรับดำเนินกิจกรรมภายในโครงการ โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันเป็นการทำแปลงเกษตรผสมผสานระหว่างไม้ผลและพืชผักสวนครัวน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรม โครงการเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นกิจกรรมเพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดาเพื่อนำไปขยายพันธุ์และแจกจ่ายพันธุ์ให้กับกำลังพลและประชาชนนำไปเลี้ยง โอกาสนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สามเพื่อนำไปขยายพันธุ์ในโครงการต่อไป จากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาลงในอ่างเก็บน้ำห้าซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน เก้าพัน ตัวเพื่อขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ อำเภอเมืองขอนแก่นได้เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มีทหารกองประจำการที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีจำนวน สี่ รุ่นจำนวน แปดสิบ นาย โดยใช้ไดโนเสาร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นมาเป็นแนวคิดในการดำเนินโครงการ เช่น ฝึกสอนให้กำลังพลปลูกผักบนดินไดโนเสาร์ ซึ่งเชื่อมโยงกับอุทยานธรณีขอนแก่นที่พบไดโนเสาร์ เช่น การปลูกดอกขจร หน่อไม้ฝรั่งดินไดโนเสาร์ โดยเก็บจำหน่ายสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ได้ครั้งละ สามถึงห้า กิโลกรัม ส่งโรงเลี้ยงในค่ายและแบ่งขายกรัมละ ยี่สิบ บาท การปลูกซุ้มว่านรางจืดเพื่อร่มเงา โดยมีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น มาช่วยอบรมการแปรรูปทำครีมบำรุงผิว ทั้งยังสอนให้กำลังพลผลิตสารป้องกันศัตรูพืชและปุ๋ยชีวภาพปลอดสารพิษ เช่น น้ำส้มควันไม้ ปูนหมุยไส้เดือน ปุ๋ยมูลไส้เดือน น้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วย น้ำหมักชีวภาพจากไข่ไก่ โอกาสนี้ทรงปล่อยปลานิลจิตรลดา ที่มูลนิธิชัยพัฒนาจัดถวายจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ลงในบ่อน้ำภายในโครงการทหารพันธุ์ดี เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาต่อไป ในส่วนของโครงการเป็ดสบายใจไก่สบายดี ซึ่งเป็นการเลี้ยงเป็ดและไก่แบบปล่อยไม่กักขัง เพื่อไม่ให้เกิดความทรมาน และเป่าแคนให้ไก่ฟัง ดีดพิณให้เป็ดฟังวันละสองครั้ง ซึ่งการเลี้ยงเป็ดบางปะกงจำนวน สองร้อยสามสิบ ตัว ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา สามารถได้ไข่เป็ดถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ฟอง โครงการทหารพันธุ์ดีได้ร่วมกับจังหวัดขอนแก่นจัดทำโครงการปูนาพาเพลิน โดยเป็นปูนาพันธุ์พระเทพขายสดราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หรือขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และขายให้กับร้านส้มตำ ทำอาหารอ่อมปูน้ำพริกปู จากนั้นทอดพระเนตรการปลูกผักปลอดภัยสไตล์คนเมืองบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ที่บ้านพักของจ่าสิบเอกสงกรานต์พาหนิชเพื่อเป็นการลดรายจ่ายสร้างรายได้และแบ่งปันเป็นตัวอย่างในการใช้พื้นที่ขนาดเล็ก แต่สามารถปลูกพืชผักได้หลากหลาย โดยโครงการทหารพันธุ์ดีได้ขยายผลไปยังเครือข่ายพื้นที่ สิบเก้า หมู่บ้าน ในตำบลพระลับ อำเภอเมือง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น อำเภอบรบือ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ภายในโครงการทหารพันธุ์ดีของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ยังได้อบรมเชิงปฏิบัติการประดิษฐ์หุ่นฟางไดโนเสาร์ให้กับเยาวชนและประชาชน ในค่ายวิวัฒน์พลเมือง เพื่อนำความรู้ไปเป็นอาชีพ สำหรับแปลงปลูกเมล็ดพันธุ์บวบเหลี่ยมและมะเขือเจ้าพระยาจัดทำขึ้นเพื่อเตรียมผลิตเมล็ดพันธุ์ส่งสมทบ ไปที่ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ณ ค่ายเปรมตินสุรานนท์ โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับเครือข่ายทหารพันธุ์ดีที่ปลดประจำการ และราษฎรที่เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และมีพระราชดำรัสแก่คณะทำงานโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารม้าที่สาม และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม
ปัจจุบันนี้จะจะศึกษาสิ่งที่ เราชำนาญเพียงอย่างสองอย่าง ก็ไม่พอแล้ว แล้วแต่จะต้องถ้ารู้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็ไปไปพบ สถานการณ์อย่างไรก็สามารถใช้ ความรู้หรือว่าการสังเกตสติปัญญา ของเรานี่เอาไปทำสิ่งต่างๆที่ต่อไปจะจะเลี้ยงตัวเองได้อันนี้ก็ แต่ละคนแต่ละท่าน จะอยู่ในทหารจน เกษียณก็มี กิจการ ต่างๆที่เอามาเป็น ที่เราเรียนรู้ระหว่างที่รับราชการเอาไปปฏิบัติหลังรับราชการก็ยังได้หรือว่าไปให้ความรู้กับคนอื่นก็ได้
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพวชิรยานโสพลวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรจังหวัดสุรินทร์และพระเทพมงคลวชราจารย์วัดกระดึงทองจังหวัดบุรีรัมย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพวชิรยานโสพลณวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชวิสุทธิมุนีเป็นพระเทพวชิรยานโสพลโกศลศาสนกิจบริหารภาวนาวิธานธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือพระครูประหลัดหนึ่งพระครูวินัยทรหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งและพระครูใบดีกาหนึ่ง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พระเทพวชิรยานโสพลเยียนขันติพโลปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโร จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพมงคลวชราจารย์ณวัดกระดึงทองอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชปัญญาวิสารัตเป็นพระเทพมงคลวชราจารย์ภาวนาวิธานโกศลโสพลประชาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพ พระเทพมงคลวัชราจารย์หรือหลวงปู่เหลืองฉันทาคโมปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดกระดึงทองมีนามเดิมว่าเหลืองทรงแก้วเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดอบรมสั่งสอนพระธรรมวินัยแก่พระสงฆ์สามเณรตลอดทั้งสอนธรรมะแก่ศิษยานุศิษย์และได้สงเคราะห์ด้านสาธารณสุขจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลและจัดตั้งกองทุนอาพาธสงฆ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการประชุมทางไกล นายจรัญธาดา กรรณสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อติดตามการดำเนินงานและการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานในพื้นที่โครงการหลวงโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากที่จัดตั้งขึ้นล่าสุดเพื่อแก้ปัญหาความยากจนปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนในพื้นที่สู่การดำรงวิถีชีวิตที่สมดุลตามแนวทางโครงการหลวงโมเดลจากการพัฒนาส่งเสริมอาชีพทั้งพืชผักไม้ผลพืชไร่และกาแฟก่อเกิดรายได้แก่เกษตรกรในช่วงเวลา แปด เดือนที่ผ่านมาเป็นมูลค่า หนึ่งจุดสามแปด ล้านบาท นอกจากนี้มูลนิธิได้วางแผนจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเตือนการระบาดศัตรูพืชบนพื้นที่สูงของมูลนิธิโครงการหลวงโดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตรมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรซึ่งจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกทั้งได้เริ่มวางแผนกลยุทธ์การพัฒนาในระยะ ห้า ปีถัดไป คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งได้มุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนบนพื้นที่สูงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ชุมชนมีความมั่นคงในมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมประชาชนอยู่ดีมีสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อใช้ในการรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศนายแพทย์ขจรอินทรปุรันผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธีรับมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งเป็นเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมความดันและปริมาตรพร้อมระบบการจ่ายอากาศจำนวนสี่เครื่องเพื่อใช้ในการรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้โรงพยาบาลเปิดให้บริการทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เตียง และเปิดหอผู้ป่วยแยกโรคที่ดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน เก้า เตียง มีห้องแยกโรคที่อยู่ในภาวะวิกฤตจำนวน สี่ ห้อง มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นอกจากนี้ยังได้รับผิดชอบโรงพยาบาลสนามเอราวัณหนึ่งบางบอนที่สามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมทางข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมในพิธีรับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ ชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก ชุด ซึ่งจะนำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลประจำจังหวัด ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เจ็ดสิบหก จังหวัด จังหวัดละ หก ชุด เพื่อปกป้องคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โครงการกล่องปันสุข นำไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงเพื่อช่วยและบรรเทาความเดือดร้อน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โครงการกล่องปันสุข โดยวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดปทุมวนาราม พร้อมด้วยจิตอาสา ได้จัดกล่องปันสุขเพื่อนำไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียง ที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนเขตปทุมวัน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งได้นำกล่องอาหารปันสุขไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์และพนักงานเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน และที่โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ได้จัดทำอาหารกล่องนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี โดยวันนี้นำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารัฐ วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศ และโรงพยาบาลสนาม ในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และมหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะอนุกรรมการจัดนิทรรศการสิริศิลปินและโครงการแสดงผลงานศิลปินไทยและนานาชาติประชุมติดตามความคืบหน้าเตรียมการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่หอศิลป์พิมานทิพย์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นางสาววิมลลักษณ์ชูชาติผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยพร้อมด้วยนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานร่วมในการประชุมคณะอนุกรรมการจัดนิทรรศการสิริศิลปินและโครงการการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีผู้แทนจากหอศิลป์พิมานทิพย์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้แทนจากมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมพิจารณาเรื่องต่างๆโดยที่ประชุมมีมติให้เลื่อนการจัดงานดังกล่าวจากเดือนกรกฎาคมไปจากปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดทำหนังสือเฉลิมพระเกียรติสิริศิลปินและสัญลักษณ์สิริศิลปินซึ่งนายปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์เป็นผู้ออกแบบและได้รับพระราชทานพระวินิจฉัยจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นอกจากนั้นยังได้พระราชทานตราสัญลักษณ์สำหรับโครงการที่สื่อความหมายถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในการบูรณาการศาสตร์และศิลป์ทั้งสองแขนงให้เกื้อกูลกันจนเป็นผลงานที่ประจักษ์ โดยงานจะจัดขึ้นในพื้นที่สามแห่งได้แก่อำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอปากช่องณหอศิลป์พิมานทิพย์และอำเภอพิมายในงานจะเชิญภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและผลงานศิลปะของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมาจัดแสดง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับ